ไหน แล้วเขา ทำไม เรียกนาค ปีหนึ่งเขาบวช กันมา จัดงานบวชนาคสนุกสนาน ขอเชิญคุณโยมหญิงชาย ฟังพุทธนิยายเรื่องเก่า เมื่อครั้งสัมมา สัมพุทธเจ้า บวชหนีความเศร้า สงสาร ตัดโลกลงโลกี โดยไม่ยินดี สิ่งไหน พบหนทางสว่างสวัย ชื่อลือไปไกลทุกยาน มีพญานาคอยากได้กุศล แปลงตัวเป็นคนมากราบไหว้ พระพุทธเจ้าก็บวชให้ พักอยู่ไกลๆกับท่านนะ แต่เมื่อถึงคราวนอนหลับ ร่างก็กลายกลับมาเป็นสัตว์ พระที่บวชอยู่ จึงรู้ชัด ว่ามีสัญชาติเดรัจฉาน จึงพา กันไปบอกเล่า ให้พระพุทธเจ้า จับศึก เลยกลับไปอยู่ น้ำลึก ไม่มีใครนึกสงสาร ถึงตัวเป็นสัตว์ไม่มีสิทธิ์ แต่ก็ยังมีจิตเลื่อมใส จึงได้ฝากนามนาคกันเขาไว้ ก่อนที่จะไป จากท่าน เมื่อถึงเวลาใครบวช ให้เอาชื่อนาคออกมาสวดก่อนที่จะบวชลูกหลาน จึงเรียกกันว่า น้ำนาคมีชื่อติดปาก มานาน คำว่านาคแปลว่านาคะหรือนาคา แปลว่าผู้ไม่กระทำบาปจัดเป็นนามลาภแก่การอุปสมบทใครใดที่จะบวชในศาสนาจึงใช้คำว่านาคนำหน้าอุปชาผู้สวดจะได้เปลี่ยนกันง่ายๆอธิบายมีพญาภุชงค์แป เป็นมนุษย์เข้ามาบวชในพุทธศาสนา ท่านพญาผู้นั้นเกิดเลื่อนชาติกลับกลายเป็นพญานาคความทราบถึงพระผู้มีพระภาคมีฎีกาโปรดประทานนามเจ้าสัตว์เดรัจฉานไม่ให้บวชในศาสนาตถาคตตอนนี้ก็จะเปิดโอกาสสักนิดหนึ่งให้น้องเณรที่มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยเขาบอกว่าชื่อเสียงดังมากเณรตรงเนี้ยโยมนะก็ได้ยินแต่ชื่อเสียงวันนี้ก็เลยนิมนต์ให้มาโปรดสายทานศรัทธาญาติโยมมีอะไรไหมลูกที่จะให้โยมได้ฟังแหล่เพราะๆสักนิดหนึ่ง
อานิสงส์การเทศน์
อะไรนะ
อานิสงส์การเทศน์
อานิสงส์ของการเทศเหรออ่ะเอาที่ลูกเอา
การเทศ นี้ คุณโยมเอ๋ย มี สองอย่างโยมเอ๋ยจงตั้ง ปฏินปทา หนึ่งธรรมะ ประมาณิกา การเทศนา ต้องใช้ทำนอง ส่วนที่สองเรียกโคสะ ประมาณิกา การเทศนาต้องใช้เสียงร้องอย่างไรก็ตามพระธรรม ทั้งสองจะร้องไม่ร้องก็ให้คนเท่ากันอาศัยเหตุว่า สถานเป็นใหญ่ หนึ่งทำใจ ของโยมให้มา อย่าปล่อยให้ใจ อย่าปล่อยให้ใจเที่ยวไปฟุ้งซ่านกุศล ฟังธรรมคงเกิดผลดี มโน ปุพพา ธรรมา ธรรมาใจเป็นหัวหน้าการ ฟังเทศนี้ ถ้าใจ จดจ่อต่อพระบาลี ฟังธรรมด้วยดีแน่จะเกิดปัญญา ถ้าปัญญาเกิดน่าประเสริฐยิ่งนักโยมจะได้ รู้จักในกอง สังขารของพวกเราพา ที่ท่านเกิดมา เป็นหญิงไม่ว่า เป็นชายก็ตามแล้วกายเกิดย่อมแก่ น่าจะแน่ ตรงไหนที่เกิดแก่เจ็บตายทุกรูปทุกนาแม่ต้องใช้ปัญญา รักษาตัวเอ งจะได้โลเพงสังขารที่แปรไป ถ้าเสียปัญญา ไม่ว่า ผู้ใด ท่านอุปมาก็ไม่ ดังคนเสียตา เพราะเหตุฉะนั้น เออ
รับรางวัลจากโยมก่อนอ้าวสาธุนี่แหละ
เพราะเหตุฉะนั้นว่าการฟังธรรมเป็นเครื่องแนะนำให้ใช้ปัญญา ถ้าปัญญาเกิดนับประเสริฐหนักหนาองค์พระ สัมมา ทรงตัดหน้าแสดงมามีเงินทองเอา ไม่เท่าปัญญา นี่แหละโยมจ้า โปรดจงโลแจ้ง อย่ามัวนะหน่วงไรหัว ใบแดงนะจงรีบจับแจง บาปก็เพชรบูรณ์ในโลกของหลวง ของปวงเราทานในโลกของหลวง ของปวงเราทานเล่งสร้างบุญทานทรัพย์มาไม่สูญเมื่อป่วยใกล้ตายนะโยมจะได้ พึ่งบุญและกุศลนะ จุนถึงสัพพะ ถ้าโยมปราณี ไม่มีศรัทธา ในเมื่อถึงคราวนะเจ็บป่วยใกล้ตาย จะเรียกหาพระนะคุณพระ ที่ไหนจะมาช่วยโยมได้ กันได้โยมจ้า สะสมบุญไว้เมื่อไก่โม และนา ไม่ต้องเรียกหา คุณพระมีธง น้องให้จากบัวจะตามนุนคุณโยมในไปจนสิ้นลมสิ้นหัวใจ ถ้าบัวมีมากตายจากมนุษย์นะองค์พระสัพพุท่านได้ตัดแม่เขาไว้ บุญแท้แน่นะให้พลจากอบายจะแลดูได้ ดุดเด็กเลี้ยงโค ให้ข้าวแก่กาละเมื่อเวลา ดับขันให้ข้าวแก่กา ก็เมื่อเวลา ดับขันเข้าสู่วิมาน ด้วยความสุขของ ท่านต้องดูเยี่ยง ว่าเด็กเลี้ยงโค ไตรตรองมโน ให้แน่นอนการสะสมบุญ ในการสะสมบุญ เป็นทุน นิธิ จะดูให้ดีแล้วก็ดูพระเวสสันดรในทันใทำบุญ เป็นทุน มาก่อนในความโลกอนาร้อนถึงสักขาลายกลับพัดอีกทีบุญมี นำมาเป็นพระ ควา ที่เรากราบไหว้ เป็นบุญหรือบาปนโยมทราบหรือไม่พระที่เรากราบไหว้ กันอยู่ ทุกวันในเราไหว้คน จากหมื่นร้อยข้าวเราไหว้ คน จากหมื่นร้อยข้าวไว้ส่วนตัว ของเราก็คนเหมือนกัน ไม่มีใครไหว คิด ไปหน้าฟัน เรามาไหว้ท่านและพอเรามี ศรัทธาก็จะส่งบุญ เป็นคุณประโยชน์ในอนาคตการเบื้องหน้า ในปัจจุบันนะเหมือนกันนะว่า ในปัจจุบันนะเหมือนกันนะว่าบุญมีนำมา ให้เด็กมาลงชาตินี้ ยังว่าชาติหน้า ชาตินี้ยังว่าชาติหน้า คงลอยชาตินี้เราสวยเพราะไม่ได้ จะโตมันชาติที่หลวงมานโยมญาณปาโลมชาตินี้อุดมมาด้วยศีลและทานมาถึงวันนี้โยมมี ศรัทธา มารวมบวชนาคนี่นา เมื่อโยมเสียชีวา ขาดนาชีวา โยมคงพบวิมาน ในเมืองแม่